คุณกำลังมองหาวิธีช่วยให้การทำสเปคของคุณง่ายและรวดเร็วอยู่หรือเปล่า ใหม่ EcoStruxure Specification Tool จาก Schneider สามารถช่วยคุณได้ใน 6 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ตั้งชื่อโปรเจกต์และเลือกระบบหรือสินค้าที่ต้องการทำรายละเอียดสินค้า เลือกระบบที่ต้องการระหว่างระบบไฟฟ้า งานระบบเครื่องกล หรือทั้งสองระบบได้ในโปรเจกต์เดียวกัน ขั้นตอนที่ 2 เลือกหัวข้อย่อยในแต่ละระบบ เพื่อเริ่มต้นการทำรายละเอียดข้อมูลจำเพาะของสินค้า ขั้นตอนที่ 3 เลือกรายละเอียดสินค้าทางด้านซ้ายมือ จากนั้นรายละเอียดข้อมูลจำเพาะของสินค้าจะปรากฏขึ้นทางด้านขวามือโดยอัตโนมัติ ขั้นตอนที่ 4 ดาวน์โหลดข้อมูล คุณสามารถดาวน์โหลดเอกสารโปรเจกต์ของคุณ และนำไปแก้ไขต่อได้ทันที ขั้นตอนที่ 5 การแชร์เอกสารโปรเจกต์ คุณสามารถแชร์เอกสารโปรเจกต์ให้กับผู้อื่นได้โดยใช้อีเมล และสามารถพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมก่อนส่งได้ ขั้นตอนที่ 6 EcoStruxure Specification จาก Schneider ตอบโจทย์สำหรับวิศวกรผู้ออกแบบระบบไฟฟ้าทุกคน ช่วยให้การทำสเปคง่ายและรวดเร็วยิ่งขึ้น คุณพร้อมที่จะสร้างโปรเจกต์ของคุณแล้วหรือยัง สมัครใช้งานได้แล้ววันนี้ที่ ecostruxurespecification.se.app/th